ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรครั้งที่ 57 ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในการนี้สภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้อนุมัติปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ โดยมีผู้เข้ารับปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์จำนวน 9 ท่าน หนึ่งในนั้นได้แก่ ดร.กิติพงค์ พร้อมวงศ์ ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการจัดการความรู้และนวัตกรรม ดร.กิติพงค์ พร้อมวงศ์ สำเร็จการศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาชีวเคมี เกียรตินิยมอันดับ 2 จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขานโยบายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาพัฒนศึกษา จากมหาวิทยาลัย สแตรทไคลด์ สหราชอาณาจักร เคยดำรงตำแหน่งหน้าที่สำคัญ เช่น ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติ ที่ปรึกษาคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน กรรมการที่ปรึกษาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และกรรมการสภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมแห่งชาติ ดร.กิติพงค์ พร้อมวงศ์ เป็นผู้ทุ่มเทอุทิศตนในการทำงานเพื่อส่วนรวมและพัฒนาประเทศชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในฐานะผู้กำหนดนโยบาย คิดค้น และริเริ่มโครงการเชิงกลยุทธ์ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี การพัฒนานวัตกรรมต่างๆ การถ่ายทอดเทคโนโลยี การนำนวัตกรรมสู่การพาณิชย์ นวัตกรรมสังคมและชุมชน รวมถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสู่ความยั่งยืน มีส่วนร่วมที่สำคัญในการจัดทำนโยบาย และแผนระดับชาติด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ดังปรากฏเป็นผลงานและความสำเร็จของดร.กิติพงค์ พร้อมวงศ์ เช่นการก่อตั้งเมืองนวัตกรรมอาหาร การจัดทำยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนอุทยานวิทยาศาสตร์ระดับภูมิภาค ริเริ่มโครงการ Talent Mobility ที่ส่งเสริมนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์จากภาครัฐไปปฏิบัติงานในภาคเอกชน โดยมีวัตถุประสงค์ในการเสริมสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันของประเทศ และยังดำเนินนโยบายการบริหารงานสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ ที่ได้ดำเนินการรวบรวมประเด็นการวิจัยและนวัตกรรมเพื่อเป็นกรณีศึกษา นำร่องจัดตั้งโครงการ Innovation Sandbox เพื่อหาแนวทางการขับเคลื่อนให้เกิดผลเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ในด้านสังคมสงเคราะห์ ดร.กิติพงค์ พร้อมวงค์ให้ความสำคัญกับกิจการสังคมสงเคราะห์ ดังปณิธานที่ได้ตั้งไว้ว่า เคยได้รับโอกาสก็ต้องให้โอกาส ได้ร่วมกับนางจรัญญาพร้อมวงศ์ภรรยาดำเนินงานด้านสังคมสงเคราะห์ จัดทำโครงการพระเจ้ารักเรา มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตและจริยธรรมของเยาวชนในชุมชน ซึ่งได้ร่วมเป็นกรรมการในมูลนิธิบ้านนกขมิ้น โดยเป็นมูลนิธิที่จัดตั้งขึ้นเพื่อดูแลเด็กเล่ร่อน ช่วยพัฒนาจิตใจและทักษะชีวิตเด็กที่ถูกทอดทิ้ง เพื่อให้เด็กกลุ่มนี้ได้รับโอกาสทางการศึกษา และเป็นกรรมการมูลนิธิสุพนิมิตแห่งประเทศไทย ดูแลเด็กที่เปราะบาง ให้ทุนการศึกษา และรับอุปการะเด็กที่ยากไร้ นอกเหนือจากงานด้านสังคมสงเคราะห์แล้ว ยังอุทิศตนในการเป็นนักเทศน์ประจำคริสตจักรสามัคคีนนท์ จังหวัดนนทบุรี และคริสตจักรบ้านสุขเกษม จังหวัดปทุมธานีอีกด้วย ดร.กิติพงค์ พร้อมวงศ์กล่าวถึงความรู้สึกที่ได้รับปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ว่า
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็มีความประทับใจในมช.ด้วย ที่มช.เป็นมหาวิทยาลัยที่มีความก้าวหน้าเร็ว เรามี บุคลากรที่มีความเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจต้องการที่จะขับเคลื่อนประเทศ แล้วก็เรามีบุคลากรรุ่นใหม่ๆด้วยนะครับมีความสามารถ แล้วก็มีพลัง แล้วก็มช.เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่คิดก้าวหน้ามุ่งไปข้างหน้านะครับทำหลายอย่างก็สำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่ง 2-3 เรื่องนะครับ เรื่องที่1ก็คือเป็นมหาลัยที่มุ่งเข้าสู่นวัตกรรม มีการขับเคลื่อนเรื่องของการวิจัย มีการพัฒนาวิทยาการขั้นสูง แล้วก็มีการสร้าง ระบบนิเวศทางด้านนวัตกรรมได้ดีนะครับอันที่2มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นมหาวิทยาลัยที่มีการคำนึงถึงประชาชน โดยเฉพาะยิ่งประชาชน ทุกคนทุกๆระดับนะครับ แล้วก็เป็นพิเศษก็คือประชากรกลุ่มรากหญ้านะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้มี กิจกรรมมีโปรแกรมมากมายนะครับที่จะพัฒนาประชาชนในกลุ่มฐานรากให้ยกระดับขึ้นมา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ดูแลนักศึกษาเป็นอย่างดี แล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาศึกษาเล่าเรียนในระบบการศึกษาที่มีคุณภาพนะครับ ก็รู้สึกประทับใจและก็เป็นเกียรติอย่างมากที่วันนี้ได้ รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในสาขาการจัดการความรู้และนวัตกรรม
และกล่าวถึงความสัมพันธ์และความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ว่า
ความร่วมมือกับมช.ส่วนใหญ่ในขณะนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการสร้างความสามารถทางด้านนวัตกรรม แล้วก็เอาพยายามเอานวัตกรรมเนี่ยลงไปให้เกิดประโยชน์กับประชาชน คนไทย มีความร่วมมือในหลายด้านนะครับ เช่นเรื่องของการพยายามขับเคลื่อน การส่งเสริมนวัตกรรมขึ้นในมช.สำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ย ก็ได้ พัฒนา ปลดล็อกกฎระเบียบต่างๆเพื่อให้เราในมหาวิทยาลัยเนี่ยทำนวัตกรรมได้ดียิ่งขึ้นนะครับเช่นการส่งเสริมให้เกิด Holding Company มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆเลยนะครับที่มีการตั้ง Holding Company แล้วก็ลงทุนในบริษัทนวัตกรรมนะครับในขณะนี้ก็มีความร่วมมือ ในการนำเอานวัตกรรมเนี่ยออกไปสู่ตลาด แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับตลาดในภูมิภาคนะครับทั้งจีนทั้ง CLMV นะครับมีการสร้างเราเรียก Sales Talent นะครับแล้วก็เชื่อมโยงกันกับบริษัทที่เป็น Innovation Driven Enterprise ของไทยนะครับมีความร่วมมือในการส่งเสริมเรื่องของ Talent Mobility ด้วยนะครับนี่ก็ เป็นความร่วมมือที่ผมคิดว่าในอนาคตเราจะทำเรื่องพวกนี้ให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเพื่อนำประเทศไทยของเราเนี่ยออกจาก กับดักรายได้ปานกลางครับ
ดร.กิติพงค์ พร้อมวงศ์ยังฝากถึงบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ว่า
ครับสำหรับบัณฑิตที่เข้ารับปริญญาในปีนี้นะครับเป็นบัณฑิตของมช.ก็มีความภาคภูมิใจในมช.แล้วก็จบออกไปนะครับก็จะเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเราทำงานรับใช้ประเทศประชาชนบัณฑิตของมช.เป็นบัณฑิตที่จะต้องมีนวัตกรรมมีความคิดใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานำสังคม แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการนำสังคมนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการประพฤติตัว ให้เป็นแบบอย่างของสังคมที่จะพาสังคมไป เราทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่ ริเริ่มใหม่แล้วก็เกิดประโยชน์สูง เรา บัณฑิตของมช.จะเป็นบัณฑิตที่ นำพาประเทศไทยด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะ ที่เราจะทำเพื่อตนเองเท่านั้นแต่ว่าเราทำเพื่อ สังคมคนรอบข้างและก็ประเทศของเรา
โดยเหตุที่ดร.กิติพงค์ พร้อมวงศ์เป็นผู้ที่มีความวิริยะอุตสาหะ ทุ่มเทอุทิศตนในการทำงานเพื่อส่วนรวมและพัฒนาประเทศชาติ สร้างความเจริญก้าวหน้าต่อวงการวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมของประเทศไทย สภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่จึงมีมติให้ได้รับพระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการจัดการความรู้และนวัตกรรม เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป
ฝากหัวใจ เอาไว้ใต้ร่มทองกวาง ถิ่นภูเขาเมฆลอยดอยสูงเสียดฟ้า
หมู่เมฆไม้ร่มเย็น เป็นเงา ระรื่นตา มอชอนี้งามนักหนา คู่ฟ้าเวียงเชียงใหม่
อ่างแก้วแวววาวดุจดังเปลวทองพี่นั่งมองน้องมือเจ้าประคองเก็บดอกทองกวาว
เสียงซึ่งสโลจอยโซมาตามลมหนาวเมฆลอยโอบเขา
เมฆลอยโอบเขาห่มใจให้เราในร่มแดนช้าง
ห่มใจ ให้เราในร่มแดนช้าง
สถาบัน
สถาบัน
เธอทำชูเกียรติแห่งนี้50
เธอทำชูเกียรติแห่ง
ปี วันนี้เพื่อแผ่นดินไทย
ดอกทองกวาวหน้าหนาวยังสื่อความหมายแทนความงามเรียบง่าย
ดอกใบเป็นสุมพุ่มพวงดังความรักที่เราเฝ้าห่วงห่วงให้รอบรั้วสี
ให้รอบรั้วสี
ม่วง
ม่วง
งดงามเพื่อแผ่นดินไท
งดงามเพื่อแผ่นดิน ไทย
ย
ภูมิใจที่ได้มาเป็นลูกหมอชอ เรากอดคอกันเดินขึ้นดอยในวันรับน้อง
ยังจำได้ไหม บทเพลงที่เราร่วมร้อง ให้ดังกึกก้องเป็นท่วงทำนองแผ่นดินล้านนา สถาบันเธอทำชูเกียรติแห่งนี้50 ปี วันนี้เพื่อแผ่นดินไทย
ดอกทองกวาวหน้าหนาวยังสื่อความหมายแทนความงามเรียบง่าย
ดอกใบเป็นสุมพุ่มพวง ดังความรักที่เราเฝ้าห่วงห่วงให้รอบรั้วสีม่วงงดงามเพื่อแผ่นดินไทย